ในช่วงเดือนธันวาซึ่งเป็นช่วงที่เขาใหญ่นะครับมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวให้ความสนใจและนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับเราจึงเปิดลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับเนื่องจากเป็นการลดความแออัดของลานกางเต็นท์ลำตะคองนะครับซึ่งทุกวันหยุดศุกร์เสาร์นะครับ นักท่องเที่ยวจะนิยมมากางเต็นท์ในลำตะคองเราจึงเปิดเดือนนี้ให้ดูในเพจของเขาใหญ่ได้เลยว่าเราจะเปิดเฉพาะศุกร์กับเสาร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ของเดือนธันวาคมนะครับซึ่งเราจะเปิดเป็นเดือนไปนะครับแล้วก็จะเปิดฝั่งด้านสำนักงานด้านเดียวนะครับด้านซ้ายไม่ได้เปิดนะครับเปิดเฉพาะถ้าขาขึ้นน้ำตกเหวสุวัตคือด้านขวามือนะครับ ในช่วงปีใหม่ทางอุทยานชาติเขาใหญ่จะมีการสวดมนต์ข้ามปีในคืนวันที่31บริเวณลานเต็นท์เขาล่มนะครับแล้วก็วันที่1มกรานะครับจะมีการตักบาตรครับอาหารแห้งให้กับพระสงฆ์ซึ่งจะมีพระสงฆ์ มารับบิณฑบาตนะครับ ก็ขออนุญาตเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีและใส่บาตรได้นะครับวันที่31และวันที่1มกราคมครับ